ไอ้โย บอนไซกูปลูกไว้ข้างบ้าน ไม่รู้ใครเดินมาแล้วก็หยิบหิ้วไปข้างบ้าน โย ตอนนั้นกูไม่ได้ดูไว้ กูนอนหลับอยู่ที่บ้าน มาดูไหม เลยเห็นตำรวจมา มาตามอะไร ผมว่าถางหญ้า อ๋อ จะเอาอะไรกับผม ผมมีแต่ตีนกับหัวใจ แล้วเอาอะไรกับผ้าชุบไหม อ๋อ หรือว่าจะเอาน้ำเยี่ยว หรือจะเอาน้ำเกี้ยว กินไหม งูเขียวมันไม่ธรรมดา กูเป็นงูพิษงูเห่า แล้วก็มันจะมานา ยาเส้นตายาคน แล้วสิงโตคู่มันโดดดาวอังคาร เห็นตำรวจมา กูชักควยให้ แล้วก็ปัดไป โย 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 ตอนนั้นอะผมอยู่ดาวพลูโต แต่ตอนเนี้ยกลับมาดาวอังคารเลยนะ โย ท้องฟ้ามันมืดมัว เห็นทำไมมันมืดลัว ตอนเนี้ย